อืม ใหญ่ใหญ่ขอโทษใหญ่ สวัสดีครับผมช่องวายุนะครับ วันนี้จะพามารีวิวไร่ผ้าบังลม ปั้นทั้งคันครับ นี่ครับ ตรงประมาณนี้ครับตรงประมาณนี้ ครับ เอาชิ้นแรกเลยครับชิ้นแรก ชิ้นแรกก็เป็นปั๊มร้อยสิบครับ ปั๊มร้อยสิบ จานเป็นจานร้อยสิบจานตรงนะครับ โลของ โยโก หนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่ครับ ยางเป็น ลายไฟธรรมดา เบอร์ ห้าสิบทับเก้าสิบครับ ครับชุดหน้าประมาณนี้ครับแล้วก็ ที่ล็อกสายน้ำมันเบรกครับ ของอะไรไม่รู้ครับ นี่ครับชุดสีครับมารีวิวชุดสีครับ ชุดสี แดง แดงเทานะครับ อันนี้ได้มา สามพันครับรวมส่ง เงาเงาเลยครับเงาเงาเลย แล้วก็เบาะครับ เบาะพื้น เบาะพื้น ได้มา เจ็ดร้อยครับ เบาะพื้นได้มาเจ็ดร้อย โช้คหลังแก๊สซี่แท้ครับ แก๊สซี่แท้ สามสามพันห้าครับสามพันห้ารวมส่ง แก๊สซี่แท้เลย แล้วก็ ท่อเฮง ท่อเฮง เฮงป้ายเหลืองครับ สำนักนี้เขาว่ามาแรงครับ สองพันแปดครับได้มาสองพันแปด นี่ครับ มานี่ครับ มารีวิวกันสะบัดนะครับ อันนี้ น่าจะ สิบ เอ ครับ ได้มา ห้าร้อยรวมขาครับ นี่ครับ แล้วก็ ชุดน็อต เครื่องครับ เป็น ของน้าคมครับ แล้วก็พวกขาตั้งเป็นเลสครับ ทรงรถก็ ประมาณนี้ครับทรงรถ นี่ครับ ทรงรถประมาณนี้ นี่ครับรถแว่นครับรถแว่นรถแว่น รถแว่นครับรถแว่นนี่ ลงประมาณนี้ครับ พามาดูใหม่ครับพามาดูใหม่ นี่ครับเป็น หัวฉีด ไม้ส้มครับ บังลมหัวฉีดไม้ส้ม สตาร์ทตีนะครับแต่ใส่ปุ่มสตาร์ทมือ ครับ แล้วพามารีวิวด้านหลังนะครับทำเองครับ อันนี้ครับทำเอง แล้วก็พวกชุดหลังครับ ชุดหลัง มีเนียมครับชุดหลังมีเนียม ครับ แล้วก็ เป็น ไฟแฮนด์ของอะไรไม่รู้ครับเป็นของเลดครับ รีวิวอะไรดีกว่าแล้วก็ นี่ครับพวกบูท บูทปีเนียมครับ บูทเลดปีเนียม ครับ อย่าสเต็ปเครื่องครับสเต็ปเครื่อง สเต็ปเครื่องเดิมๆนะครับรถยังปั้นยังไม่เสร็จนะครับเดิมๆสเต็ปเครื่องเดิมๆได้ข่าวว่าเจ้าของจะทำห้าแปดครับ เจ้าของมันว่าจะทำห้าแปด นี่ครับตรงรถประมาณนี้ครับ ครับเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อครับมาฟังเสียงท่อ ท่อเฮงนะครับ นี่ไปใกล้ๆท่อเลยครับ ครับ ฟังแค่นี้พอครับ ฟังแค่นี้พอครับน้องๆเดี๋ยวคุณเท่าด่า เออก็เท่ดีแล้วกี่ โลแดงเนาะ ตอนหนึ่งจุดสี่ อยาก อยากดูรุ่นอะไรน้องๆเม้นใต้คลิปมาเลยนะครับ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ